สวัสดีครับมาแล้วเราเตอร์ Wi-Fi 6 ราคาประหยัด มาพร้อม AX 1800 ติดตั้งผ่านแอปรุ่น Archer AX23 จากทาง TP-Link ขอบคุณทาง TP-Link ที่ส่งมาให้รีวิวสำหรับ 20 คน ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้น รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ ราคาก็เพียง 1,990 บาท จากในกล่องเราก็มาแกะกล่องเพื่อจะดูอุปกรณ์ภายในนะครับ อุปกรณ์ภายในก็จะประกอบไปด้วยคู่มือนะครับ และกล่องเราเตอร์ที่มีเสา 4 เสานะครับ ภายในก็จะมีอะแดปเตอร์ และใต้กล่องเราเตอร์ก็จะพบสายแลน1เส้น เป็นสายแลนกิกะบิตนะครับ รุ่นนี้รองรับ Super-Fast 1.8 Gigabit Wi-Fi ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Wi-Fi 6 เพื่อความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและความเร็ว Wi-Fi สูงสุดถึง 1.8 กิกะบิต คือข้อดีของ Wi-Fi 6 ทั้งสองย่านนะครับ เราสามารถก็ติดตั้งผ่านแอปจากมือถือได้เลยโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ มีเทคโนโลยี One Mesh ซึ่งสามารถที่จะใช้กับ Extender ทำให้ Wi-Fi ไปถึงทั่วบ้านได้ของ TP-Link ที่ตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยเสา 4 เสานะครับ เสา 4 เสานี้แต่ละเสาก็ไม่สามารถถอดได้แต่สามารถบิดซ้ายขวาขึ้นลงนะครับได้อิสระแต่ละตัว ส่วนด้านหน้าก็จะมีไฟ LED นะครับบอกสถานะการทำงานของเครื่อง ด้านหลังก็จะมีพอร์ต LAN 4 พอร์ตนะครับ พอร์ต WAN 1 พอร์ต เป็นพอร์ตกิกะบิต มี WPS ปุ่ม WPS ปุ่มเปิดปิดนะครับ และเมื่อเราพลิกมาด้านหลังเราก็จะเห็นช่องรูระบายอากาศจำนวนมากนะครับ และมีสติ๊กเกอร์ที่ติดบอกถึง default password ในการเข้า Wi-Fi ด้วยครับนี่คือบทโดยรอบของตัวเครื่อง หลังจากที่เราได้นำเครื่องมาติดตั้ง พร้อมกับกล่องเราเตอร์ของเรานะครับ ของที่บ้านก็ใช้ TOT เสียบสายแลนเข้าที่ด้านหลัง ช่องสายแลนของเราเตอร์มาที่ช่อง WAN ของตัว TP-Link AX23 นะครับ แล้วทำการ Setup โดยสแกนเข้าไปที่ App Store นะครับ ใช้แอปพลิเคชัน Tether ของ TP-Link ในการ Setup Router จากที่ได้ลอง Connect ดูนะครับ ภายในชั้นเดียวกัน ก็ speed ก็ขึ้นมาเกือบจะ 500 เมก 500 เมกะบิต per second นะครับ อันนี้เป็นการ test ที่หน้าเราเตอร์เลยห่างกันระยะแค่เมตร 2 เมตร แต่ที่บ้านผมใช้ 1 กิกะบิตนะครับ ส่วนดาวน์โหลดก็จะได้ประมาณ 200 เมก ถัดมาผมได้ไปอยู่ที่ห้องนอนนะครับ ในชั้นเดียวกันผ่านกำแพงมาประตู ในการ test speed ก็จะได้อยู่ที่ราวๆ 60 เมกะบิต per second นะครับ ในการดาวน์โหลด ส่วนอัปโหลดก็จะได้อยู่ประมาณ 50 เมกะบิตถึง 60 เมกะบิต per second นะครับ นี่คือผ่านกำแพงแล้วก็ห้องกั้นห้องและประตู
และยังมีคุณสมบัติอีกมากมายนะครับ เช่นใช้ชิปเซ็ต Qualcomm ประสิทธิภาพสูง ทำให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เสถียร และยังช่วยประหยัดพลังงานได้อีก และยังมีฟีเจอร์ Parent Control ซึ่งสามารถให้คุณสมบัติในการควบคุมโดยผู้ปกครองรวมกันบล็อก URL ที่ไม่เหมาะสมที่หน้าโปรไฟล์ผู้ใช้ปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ต และอีกมากมายนะครับ
ครับ โดยสรุปแล้วตัว Archer AX23 ตัวนี้สามารถทำงานติดตั้งได้ง่ายและรองรับ Wi-Fi ที่มีก่อนหน้ามาทั้งหมดนะครับ รองรับ ISP ทั่วไปด้วย สามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada และร้านคอมใกล้บ้าน ราคาก็ประหยัดเป็นเราเตอร์ที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยครับ ขอบคุณครับ